คือหนูสนิทตอนนี้หนูสนิทกับทุกคนมากแบบในที่ห้องฉุกเฉินคือหนูสนิทมากๆคือหนูว่านั่งถามพี่เขาว่าแบบ พี่จำหนูได้ไหมคือหนูมาห้องนี้บ่อยอยู่นะตอนนั้นก็ตกบันได อีกตอนนึงก็ติดเชื้อ ใน อะไรติดเชื้ออะไรนะลืม พี่เขาก็แบบ บอกว่าพี่จำไม่ได้นะ พี่จำใครไม่ได้เลยพี่เจอคนเยอะเกินอะไรเงี้ยแล้วพี่เขาก็ไปค้นประวัติการรักษาของหนูใช่ป่ะทุกคน เขาบอกเขาก็ตกใจไงตอนที่เขาแบบค้นแล้วเขาก็ตกใจเขาก็แบบ เดินมาคุยกับหนูว่าแบบ เออกินน้ำบ่อยๆด้วยนะคือมากี่รอบก็มีแต่ติดเชื้อรักษาสุขภาพด้วยอะไรอย่างนี้ ถึงจะสนิทกันแค่ไหนก็อย่ามาอีก